ยืมตังค์หน่อยดิ
แล้วเราใหม่
ใครเอาไป ก็มาขโมยตังค์แม่มึงคืนดิ
เขาหันหน้ามา
แกเดี๋ยวก็โดนยึด
ตกใจ
แม่กูไม่มีให้ขโมย
กล้องอ่ะ
ใช่เดี๋ยวโดนยึด
หืม
แบบถ่ายเยอะๆเว้ยพอหันเราดูอีกที
ก็เขา
แบบจ้อง น่ากลัว
เฮ้ยเมนยูเมียนั่นแหละ
หนึ่งสอง
เออ
สามแชะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
แสนสาหัสไงสัตว์
เปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามแชะเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามแชะ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสาม
อ๋อ
แชะ
ใช่มันต้องกิน
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ
เอ้ย่
งสองสามแชะ
คนที่ดูอ่ะคนที่ดูวิดีโอเราอ่ะ นึกว่าเรากินน่ะกินเบียร์จริงๆเว้ย ไอ
จริงเหรอ
หมายถึงว่า
เนี่ยบอก มันกูน้องมันคิดแล้วเว้ย
พวกมึงอะ เล่นเสร็จแล้วกินอะไรเงี้ยกินกันปาร์ตี้กันอะไร
มันเหมือนจริง
ทำดีทำดีไอได้ไปกับเขาไปนั่น
ขอเป็นนุ่นเต้นอ่ะ
ไอได้ไปกับเขา
ๆแชะ
เป็นฝ่ายทำวิชาการ
เต้น
ช่วย
ในละคร ใช่เหรอที่จริงง่วงกลับบ้านก่อนไม่มีบท
ตอนนี้เรากำลังเรียนอาจารย์สุนันทาอยู่
ขอพายิ้มกระจกหน่อยดิจะให้ก๊อฟดูเหี้ย
คณะห้องของ
ตอนนี้พวกเรากำลังพรางตัวอยู่ในหลุมดำ
ใช่ตอนนี้กำลังใช้วิชาพรางตัว
พรางตัว
ได้ชื่อว่าเป็นวิชาที่ยากที่สุด ที่จะเรียน
คุณคิดยังไงกับวิชานี้คะ
ส่งให้เต้ยหน่อย
คุณคิดยังไงกับวิชาการงานคะ
เหี้ยไหมก๊อฟ
No comment
หันหน้ามาแล้วหันหน้ามา เออไม่ปลอดภัยปลอดภัยดูให้
ทำอะไรอ่ะ